สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ วันนี้จะพามาเก็บแอปเปิลค่ะ ได้ฤกษ์แล้วนะคะ หลังจากที่ยุ่งๆนะคะ ไม่ค่อยได้เก็บแอปเปิลเลยนะคะ พออากาศเริ่มหนาวนะคะ งานประจำก็จะเยอะขึ้นนะคะ ก็จะมีเวลาทำอย่างอื่นน้อยลงค่ะ ปีนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลสวนสักเท่าไหร่นะคะ ต้นแอปเปิลเราก็มีแค่ต้นเดียว แล้วก็ดกมากๆเลยค่ะ ปีนี้นะคะ หลังจากที่ปีที่แล้วเขาไม่ค่อยดกนะคะ ปีนี้ก็กลับมาดกอีก ดูสิคะต้นแทบจะล้มเลยนะคะเพื่อนๆ
Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you.
แอปเปิลต้นนี้ก็หลายปีแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นพันธุ์สีเขียวนะคะ ลูกก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่ารสชาติก็อร่อยดีค่ะ ก็ดกบ้างไม่ดกบ้างนะคะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะดกเป็นพิเศษนะคะ ก็พอมีได้เก็บกินนะคะ มีต้นเดียวเพราะว่าที่สวนหลังบ้านนี้จะเป็นสวนแบบสวนส่วนกลางนะคะ เพื่อนๆ จะไม่ค่อยได้ปลูกอะไรเยอะค่ะ ก็มีปลูกผักบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีต้นแอปเปิลนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ เอาถังสีน้ำเงินนี่แหละค่ะมาใส่นะคะ หลังจากที่เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ฝนก็จะตกเกือบทุกวันนะคะ วันไหนฝนไม่ตกก็อาจจะมีครึ้มบ้าง ลมแรงบ้างนะคะ ก็เป็นธรรมดาของฤดูใบไม้ร่วงค่ะ อากาศช่วงนี้นะคะ ทางตะวันตกก็อยู่ที่ประมาณระหว่าง 10 องศาถึง 20 องศาค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกๆวันค่ะ แล้วก็จะสว่างช้านะคะ ในช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเย็นก็จะมืดเร็วหน่อยค่ะ สักประมาณ 5-6 โมงเย็นนี้ฟ้าก็มืดแล้วนะคะ แอปเปิลนี่นอกจากจะกินสดแล้วนะคะ ก็สามารถเอาไปทำแยมนะคะ ซึ่งชาวเยอรมันเขาจะเรียกว่า Apfelmus นะคะ แล้วก็เอาไปทำขนมอบขนมเค้กนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าหน่อยชอบเอามาตำนะคะ รสชาติแบบบ้านเรานะคะ เผ็ดๆแซ่บๆ หรือไม่ก็จิ้มพริกเกลือค่ะ หรือไม่ก็กินสดๆอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าจิ้มน้ำปลาหวานแบบมะม่วงนะคะ ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ได้รสชาติแบบบ้านเรานะคะ จริงๆแอปเปิลต้นนี้ตั้งใจตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ จะตัดทิ้งแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ จนเขาออกลูกมาอีกปีหนึ่งนะคะ นี่ก็ต้นจะล้มแล้วนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าจะตัดทิ้งหรือว่าจะเอาต้นใหม่มาปลูกยังไงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าปลูกเยอะก็ไม่ได้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นสวนของส่วนกลางค่ะ
Want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning,
นี่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ
Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of
หญ้าก็รกมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกบ่อยนะคะ เขาก็โตเร็วค่ะ แล้วอีกอย่างปีนี้นะคะ คนจากส่วนกลางเขาก็ไม่มาตัดให้บ่อยเหมือนทุกๆปีนะคะเพื่อนๆ หญ้าก็เลยจะขึ้นรกสักนิดหนึ่ง แล้วก็จะมีผลทำให้ตัวทากนะคะ จะเยอะมากๆเลยนะคะ มารบกวนต้นไม้ต้นผักของเรานะคะ มากินพืชผักของเรานะคะ
That can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm
ลูกที่ร่วงหล่นลงพื้นดินนะคะ ก็เยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบางทีลมมาแรงมากๆ เขาก็จะหล่นนะคะ แล้วก็แมลงก็จะมากินนะคะ เพราะฉะนั้นลูกที่หล่นบนพื้นดินเราก็ไม่เก็บค่ะ
Out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the Signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised.
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไม่เต็มถังดีเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ลูกที่ร่วงๆนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปใส่ถังขยะค่ะเพื่อนๆ เอาไปใส่ทำปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กิ่งแล้วก็ตัดนะคะ ตัดแต่งไปเลยนะคะ แล้วก็เอากิ่งไปทิ้งในถังขยะ BO ของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกร่วงๆนะคะ จริงๆเขาก็ยังดีอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราได้เยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะในถังสีขาวนี้นะคะ เป็นลูกที่ร่วงๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งในถังขยะนะคะ เพื่อให้เขาเป็นปุ๋ยต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่ถังขยะเลยนะคะ หมักเป็นปุ๋ย เอาไว้ปลูกต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ
They hate when I keep dreaming
สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมส่งกำลังใจนะคะ นานๆลงคลิปทีนะคะเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ และก็โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่องชีวิตติดดินในเยอรมนีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ
Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I